โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชัชเมืองจันท์ Channel นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อกวยนะครับ ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับที่ ตั้งจนถึงคลิปนี้เนี่ยมีคนเข้ามาติดตามเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะครับ มีแบ่งพระ แบ่งปันพระที่ผมลงไว้เนี่ยไปบูชานะครับ ก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับ ขอบคุณมากๆ คลิปนี้เนี่ยจะพาทุกคนนะครับเข้าไปศึกษาร่วมกันนะครับ เป็นเนื้อนะครับ ผงน้ำมันต้องบอกอย่างนี้ก็คืออันนี้จะเป็น พระของหลวงพ่อกวยครับ ถอดพิมพ์จากวัดเกตชโยนะครับ เป็นอกล่อง นะครับ เขากระดกฐาน9ชั้นนะครับ เป็นเนื้อผงน้ำมันยุคต้น ยุคต้นเนี่ยก็คือก่อน 2500 แน่นอนนะครับ เป็นยุคที่ หลวงพ่อท่าน ถอดพิมพ์นะครับ จากวัดระฆัง มากมายหลายพิมพ์หลายเนื้อนะครับ จาก ของวัดเกต จากของวัดสุทัศน์ นะครับ จากของวัดระฆังนะครับ มากมายหลายพิมพ์นะครับ ซึ่งบางคนก็พอทราบแล้วว่าท่านเอาพิมพ์ จากวัดระฆังนะครับ มาถอดนะครับ หลายหลายพิมพ์ รวมทั้งวัดเกตด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ย คลิปนี้เนี่ยมันจะเป็นคลิปที่ จะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยรู้จักกับเนื้อยุคต้นต้นจริงๆ คือเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ ยุคแรกๆของท่านในการทำในยุคที่เรียกว่ากลับมาจากวัดระฆังใหม่ๆ ท่านก็จะเริ่มสร้างพระเนื้อผงนะครับ เนื้อผงน้ำมัน จริงๆก็คงทำเป็นเนื้อผงแหละ แต่การใส่ มวลสาร ใส่มวลสารอัตราการใส่น้ำตัว ประสานก็คือตัวประสานเนี่ย สมัยนั้นเนี่ยก็ส่วนใหญ่เนาะจะใช้เป็นน้ำมันตังอิ้วนะครับ เป็นน้ำมันตังอิ้ว ก็อยากจะทำคลิปไว้นะครับเผื่อใครที่ได้ศึกษาแล้วเนี่ยได้ไปเจอนะครับ จะได้รู้นะครับว่าเป็นของหลวงพ่อท่าน นะครับ ก่อนอื่นเรามาคุยถึงแนวทางการดูแล้วกันเนาะ ก็4อย่างนะครับ ผมจะบอกเสมอก็คือเรื่องของธรรมชาติ ในทุกๆเรื่องเนี่ยพระต้องมีธรรมชาติ ทั้งความเก่าธรรมชาติในเนื้อหาธรรมชาติในเชิงช่าง นะครับ เอามาพูดถึงเรื่องเชิงช่างกันก่อนนะครับ เชิงช่างเรื่องของสมัยนั้นเนี่ย หลวงพ่อท่านเอาพระมาถอดแน่นอนแล้วก็คือจะมีต้นแบบนะครับ มีต้นแบบ แล้วก็มาถอดเนี่ยอาจจะเป็น บล็อกดินเผานะครับ ถ้าให้เดาเนี่ยก็คือสมัยนั้นง่ายสุดจะเป็นดินเผานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอถอดออกมาเนี่ยจากความสวยงามนะครับ มันก็เกิดการอาจจะโยเย่บ้างนะครับซุ้มเนี่ย ถ้าเป็นของวัดเกตเองเนี่ยจะต้องสวยงามคมนะครับ แต่พอถอดเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือซุ้มเนี่ยเห็นไหมครับมันก็จะมี การ ไม่ตรงอ่ะพูดง่ายๆมันก็คือไม่ตรงนะครับ ร่องรอยในการถอดก็คือตื้นนะครับสังเกตได้อย่างก็คือถ้าเป็นของวัดเกตเองเนี่ยในซอกแขนเนี่ยมันจะค่อนข้างลึกนะครับ อกจะนูนกว่านี้นะครับวงแขนจะสูงกว่านี้ฐานก็จะมีความ ลึกชัดมากกว่านี้นะครับ อันนี้พูดถึงเรื่องเชิงช่างก่อน นะครับ ซุ้มก็จะ เป็นที่สังเกตนะครับมันก็จะตื้นคือองค์พระโดยรวมก็จะตื้นไปหมด นะครับ ต่อมาดูเรื่องของธรรมชาติในพุทธศิลป์นะครับก็เป็นปางพุทธรูปนะครับนั่งฐาน9ชั้นนะครับ อกล่องเกศ ติดซุ้มเกศถึงซุ้มนะครับ ซุ้มก็สวยงามก็คือท่านเอาพิมพ์มาถอดถือว่าเป็นพิมพ์ที่สวยงามเป็น9ชั้นนะครับแล้วก็มีความสวยงามต้นแบบแบบผมเชื่อว่าสวยงามพอสมควรเลยล่ะ นะครับ ต่อไปธรรมชาติของเนื้อน้ำมันอันนี้ต้องดูดีๆนะครับว่าเนื้อน้ำมัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกวันนี้เนี่ยเนื้อน้ำมันเนี่ยมันมีเป็นที่นิยมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นเบอร์ต้นๆในการเก๊ก็คือเก๊เบอร์น้ำมันนี่แหละเก๊เนื้อน้ำมันนี่แหละเพราะว่ามันขายได้ราคาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะพยายามทำทุกวิถีทางให้เหมือนที่สุดเพราะว่า บางพิมพ์ที่เป็นเนื้อแบบนี้นะครับเป็นเนื้อยกต้นเช่นเนื้อพุทธปางประธานพรนะครับหรือเรียกที่เราเรียกว่าพุทธขวักนะครับก็ราคาก็ไป6หลักแล้ว เพราะว่าเนื้อยุคต้นทำน้อยหายากอันนี้ก็เป็นนกลไกตามตลาดที่ผมพูดเสมอว่าแน่นอนละ มันก็ต้องด้วยก็ต้องมีกำลังเงินนะที่จะเสาะหานะครับ เพราะว่าบางคนเก็บไว้ก็หวงแหนนะครับ อ่ะ เนื้อหางี้ก่อน เนื้อผงน้ำมันนะครับก็คือเป็นเนื้อผงพุทธคุณนี่แหละนะครับแต่ใส่ตัวประสานค่อนข้างเยอะ นะครับพูดถึงธรรมชาติก่อนความเก่ายังไม่พูดถึงธรรมชาติก็คือ จะเยอะนะครับตัวประสานจะเยอะนะครับ มีมวลสาร ในเบื้องต้นเนี่ยก็คือสไตล์การทำพระก็คือเป็นสูตรสมเด็จโตนะครับเพราะว่าท่านเป็นลูกศิษย์สายวัดระฆังเพราะฉะนั้นสูตรการสร้างพระ นะครับท่านก็ใช้สูตรวัดระฆังการลบผงก็คือเอาเป็นว่าวิชาที่ท่านเรียนนะครับสมัยหลวงปู่นาคท่านเป็นศิษย์ในช่วงนั้นเนี่ย ท่านก็ได้ศึกษาการทำพระสมเด็จนะครับ สูตรเดียวกับสมเด็จโตแน่นอน 100% นะครับ แต่เนื้อหาสาระก็จะเป็นสไตล์ท่านนะครับ ก็คือแก่น้ำมันนะครับแก่น้ำมันเพราะฉะนั้นเนี่ย หลักการดูคร่าวๆก็คือธรรมชาติมันจะเป็นผงที่แก่น้ำมันนะครับ อ่ะข้อสุดท้ายสำคัญมากแต่ไม่ใช่ว่าไอ้3ข้อนั้นไม่สำคัญนะทุกข้อต้องสำคัญนะครับ เรามาดูความเก่าของผงน้ำมัน อย่างแรกที่เราต้องคิดนะคือพระ ก่อน 2500 นะครับตีไปก็สัก เอาเป็นสัก 95 ก็ 70 ปีนะครับ พระ 70 ปีเหมือนคนอายุ 70 ปีนะครับของเก๊ตีไป ตีประมาณคร่าวๆ15 ปี 20 ก็ได้เพราะฉะนั้นคน 20 กับคน 70 คิดไว้ในหัวนะครับว่ามันควรแตกต่างกันไหมหรือมันตึงๆเหมือนกัน ผิวขาวเหมือนกันแต่ตึงไม่เหมือนกัน พระผ่านกาลเวลาคนก็ผ่านกาลเวลาเช่นกันตากแดดตากฝน ทั้งตึงทั้งดำ ทั้งตึงทั้งมีร่องรอยมีสิว มีแผล คือคนน่ะผ่านกาลเวลาในหนึ่งคนเนี่ยคุณคิดเอาแล้วกันเหมือนบ้านเหมือนรถ มันมีร่องรอยของกาลเวลา มันมีร่องรอยของการใช้ชีวิตมันมีร่องรอยของบ้านก็ต้อง ผ่านฝนผ่านแดด ผ่านอากาศเย็นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง พระเครื่องก็เช่นกัน นะครับพระเครื่องก็เช่นกัน มันต้องเปลี่ยนแปลงมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมาเช่น ไม้ก็ต้องผุ ถูกไหมครับคนก็ต้องเหี่ยว รถก็ต้องขึ้นสนิม เพราะฉะนั้นเนี่ย จะเอาแบบผิวตึงๆ ไม่มี กระเทาะอะไรเลย ไม่เป็นหลุมไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยก็จงคิดเอาละกันว่า มันใช่พระ70ปีไหม คิดไว้ก่อนในหัวมันใช่ไหมพระ70ปี ข้อนี้ที่ผมจะพูดนานๆหน่อยเพราะว่ามันสำคัญมาก เพราะว่าการดูพระสมเด็จ ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จโตนะครับหรือหลวงพ่อกวยที่อยู่ตรงหน้าท่านเนี่ย เราก็ต้องใช้หลักคิด ของ การผ่านเวลา การผ่านเวลาอย่างที่ผมบอก มันต้องผ่านการใช้งานผ่านการเก็บรักษา สภาพที่เปลี่ยนแปลง นะครับ อ่ะ ดูกันผงน้ำมันยุคนั้น ถ้ามันแก่น้ำมันใช่ไหม ถ้าแก่น้ำมัน หลักคิดง่ายๆเวลาเราดูพระสมเด็จเนี่ยหนึ่ง ทำจากผงปืนปลวกหอย เพราะฉะนั้นเมื่อผ่านกาลเวลา พระเก็บในฐานที่ใดก็แล้วแต่ น้ำมัน น้ำมันก็จะนำพานะครับ เรียกว่านำพาตัวเองขึ้นมานะครับ บนผิวพระ ถูกไหมครับเพราะว่ามันก็ต้อง มีการระเหย น้ำต้องซึมคือละอองพวกนี้มันก็จะผ่านขึ้นมาจนถึงผิวพระ ทำปฏิกิริยากับ ผงน้ำมัน ทำปฏิกิริยากับตัวประสานก็คือน้ำมันตังอิ้ว สิ่งที่มันจะทิ้งร่องรอยก็คือ บางจุด นะครับสังเกตดูนะครับ ดูไปทีละจุดช้าๆ ทำความเข้าใจคุณจะได้พระเก่าได้อย่างถูกต้อง สีเขียวยังไม่พูดถึงนะเดี๋ยวพูดถึงท้ายๆว่าสีเขียวคืออะไร ดูส่วนนี้เนี่ย เมื่อความชื้นก็นำพานะครับนำพา น้ำมันตังอิ้วขึ้นมานะครับมันก็จะเกิดอาการเรียกว่า ก่อตัวแพร่ไปบนผิวนะครับเหมือนอะไรสักอย่างใต้ผิวน้ำเนี่ยที่มัน นึกเอาแล้วกันว่า อะไรก็แล้วแต่ที่มันใต้ผิวน้ำน่ะเช่นเกิด สมมุติภูเขาไฟใต้น้ำในมหาสมุทรมันปะทุปุ๊บมันก็นำพาละอองทุกสิ่งอย่างขึ้นมาบนผิวน้ำ ถ้ามองเราจากด้านบนเนี่ยมันจะเกิดจากจุดเล็กๆแล้วก็กระจายออก ตามทันไหมสมมุติว่าเราอยู่บนอวกาศอยู่บนท้องฟ้าแล้วเรามองลงมา ที่พื้นน้ำแล้วเผอิญตรงนั้นมัน มีการระเบิดของภูเขาไฟใต้น้ำ พอระเบิดปึ้ม มันก็นำพาละอองนำพาสุกสิ่งอย่างเศษหินเศษอะไรขึ้นมาบนผิวน้ำพอผิวขึ้นมาผิวน้ำเสร็จปุ๊บมันก็เกิดการกระจายตัว ฟึบ นะครับมันก็เกิดจากจุดที่เข้มก่อนแล้วก็กระจายเจือจางไป นะครับ บางคนก็มองว่าใช้คำเรียกได้เยอะนะครับปุยฝ้ายปุยเมฆ ซึ่ง ไม่แปลกเพราะว่ามันเป็นการอธิบายให้เห็นภาพนะครับ ดูในร่องนี้ก็ได้ ในร่อง นะครับในร่องเนี่ย สังเกตว่าบนผิวพระนะครับ ผิวพระก็มีความ แตกต่าง สีสันก็จะแตกต่าง นะครับผมขอซูมเอาดีๆหน่อยจะได้เห็นชัดๆนี่เห็นไหมครับในร่องเนี่ยมันก็มีความแตกต่าง มีการไปหมักหมมของน้ำว่านน้ำจะเรียกว่าน้ำกับน้ำมันตังอิ๋วครับ เปลี่ยนจุดดูดีกว่า นี่ดูตรงแขนนี่ก็ได้ เห็นไหมครับ ตรงแขน เผอิญต้องขอโทษด้วยพอดีผ้าอยู่ในเลี่ยมจะดูยากนิดนึงแต่เราพอมองออกแล้วครับว่า มันเกิดการเช่นผงปูนเนี่ย มากระจุกตัวนะครับ มากระจุกตัวบริเวณใดบริเวณหนึ่งก็มีนะครับเนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่เรามองเห็นได้ว่า มันมีความเปลี่ยนแปลงไม่แน่ไม่นอน นะครับ มีการเอานำพาผงปูนขึ้นมานะครับ ผมจะลองส่องนะจะได้เห็นได้ชัดขึ้น ดูที่แขนท่านนะครับ แขนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับบางครั้งก็มองบางคนมองว่าเป็นลักษณะ พอมันน้ำมันกับน้ำมันตังอิ้วขึ้นมาตรงข้อศอกท่านเห็นไหมครับมันจะมีการหมักกันแน่นมาก เหมือนเป็นเนื้อเน่าครับเหมือนกล้วยเน่าอะไรสักอย่างเราก็จินตนาการได้ นะครับ มีละอองปูนขึ้นมานะครับก่อตัวทีละเล็กทีละน้อย นะครับ อยู่ผมอุปกรณ์ก็ ไม่พร้อมเท่าไหร่แต่ก็เชื่อว่าน่าจะมองพอมองออกนะครับ ลองดูที่ไหนดี ใต้วงแขนอันนี้ นะครับ ตรงนี้ นะครับมันก็มีการก่อตัวทั้งน้ำนะครับ น้ำมันตัวประสานนะครับ ตรงนี้ก็มีลักษณะเหมือนกล้วยเน่าไหมเห็นไหมครับ มันขึ้นมากองกันนะครับเข้มบ้างอ่อนบ้าง อันนี้ก็ผงปูนนะครับ ผงปูนสุกแน่นอนเพราะว่า ก็น่าจะเป็นปูนสุกเพราะว่าเป็นยุคที่ ท่านเรียนรู้แล้วว่าไอ้การทำปูนดิบกับปูนสุกเนี่ยอันไหนจะพระจะเซ็ตตัวเร็วกว่ากันจะเซ็ตตัวดีกว่ากันก็ต้องคือปูนต้องเอาไปเผานะครับก็เรียกว่าปูนสุก ปูนสุกเนี่ยมันก็จะนำพาละอองขึ้นมานะครับ ดูหน่อยดิดูเป็นผิวพระก็ได้ ผิวพระก็จะมีความกระดำกระด่างแล้วกันเนาะกระดำกระด่างหลายๆจุดนะครับ มันจะ เหมือนแต่ละที่อ่ะ มีความ เขาเรียกว่ามันไม่มีการเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ดูที่หน้าพระพักตร์ท่านจะขาวมากเลยแต่ข้างๆก็ จะมีการไปผง น้ำมันตังอิ้วไปกองอยู่ตามซอก หน้าพระพักตร์ท่านค่อนข้างเยอะ นะครับเห็นไหมครับ แต่บริเวณนี้ก็จะมีการ เหมือนกล้วยเน่าเราก็จะเห็น มันไปหมักหมมกันเยอะ แต่ละที่ก็จะมีความสภาพที่ไม่เหมือนกันสักที่ นะครับเรื่องรักเดี๋ยวมาพูดกัน ดูด้านหลัง เดี๋ยวเรื่องสีเขียวเดี๋ยวมาพูดทีหลัง ลองดูครับสิ่งพวกนี้เชื่อว่า ของเก๊ทำได้ยากนะครับใครจะปั้นเนื้อให้มันเป็นพวกนี้เนี่ยยาก ตรงที่ว่าผงปูนที่มันงอกขึ้นมาเนี่ย เป็นสิ่งที่ของเก๊ทำไม่ได้ นะครับ ถ้าใครคิดว่าทำได้ก็ช่วยคอมเมนต์นะครับว่าเขาสามารถทำเนื้ออย่างไรนะครับเมื่อผ่านกาลเวลา70ปี หรือทำมา10ปีแล้วให้ผงปูนมันงอกนะครับ ผงปูนมันงอกขึ้นมานะครับตามแบบผงปูนแบบเนี้ยขึ้นเป็นละอองทีละ1โมเลกุลนะครับทำยังไงนะครับช่วยคอมเมนต์บอกว่าเขาใช้ตัวอะไรปูนปลาสเตอร์เหรอใช้อะไรล่ะที่มันสามารถวิวัฒนาการตัวเองได้ภายใน10ปีนะครับ อาจจะดูยากนิดนึงต้องขออภัยเพราะว่าใส่เลี่ยมไว้แต่ก็มองเห็นคร่าวๆแล้วครับเห็นไหมครับ ทีนี้ ต่อไปผมจะพูดถึงเรื่ององค์นี้ ผ่านลักมาบางๆ วิธีการที่เราจะดูลักนะครับ ลักเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ คนทำพระเก๊ ไม่ชอบจะทำเท่าไหร่ เอาว่าเกลียดเลยแหละเพราะว่าทำให้มันเก่ายากนะครับลักเนี่ย ตัวมันเองเนี่ยกว่าจะตากให้แห้ง ก่อนที่จะจับได้เลยนะเป็นเดือน ตากยังไงก็ต้องเป็นเดือนยิ่งเอาเข้าเตาอบนี่ยิ่งเจ๊งเลยเพราะว่ามันถูกความร้อนไม่ได้มันต้องค่อยๆค่อยๆแห้งด้วยตัวมันเอง มันทำยากมากให้รักเก่าเป็นอายุเยอะๆ แล้วยิ่งรักที่ว่าติดแน่นตามรูรักที่ติดตามซอกเก่าๆเป็นรักเก่าๆนะครับรักที่เป็นจุดเล็กๆคือรักที่หลุดล่อนนะครับองค์เนี้ยรักมันหลุดล่อนออกไป เนี่ยมันมีเศษรักติดอยู่ทั่ว ในซอกนะครับ ตามรูนะครับ คือมันเข้าไปแล้วมันไม่ออก นะครับ เห็นไหมพื้นผิวส่วนใหญ่ออกซอกไม่ออกตรงนี้ไม่ออก นี้ไม่ออก ตรงนี้ไม่ออก ในข้างอกท่านก็มีนะครับ ดูด้านหลัง อันนี้รักเก่าๆรักเก่าต้องแห้งย่นนะครับรักใหม่จะฉ่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถบ่งบอกมันเป็นตัวช่วยในการบ่งบอกอายุนะครับเนี่ยรักที่หลุดล่อนไป มันก็ทิ้งการเขาเรียกว่ามันเกาะแล้วมันเกิดปฏิกิริยากันนะครับ ตรงไหนอีกเนี่ยครับรักที่เป็นหลุดแบบเนี้ย แล้วละอองหรือน้ำรักที่มันซึมอ่ะมันซึมไปในเนื้อเลยนะครับรักผ่านเรียกว่าเก่ามาก มันก็จะซึมไปในเนื้อนะครับเนี่ยมันก็หลุดซึม มันก็เป็นตัวช่วยในการที่เราจะหาพระแท้ถึงอายุไหมอ่ะตรงนี้ นะครับรักแห้งๆนะครับอยู่ตามรู บางที่ก็มีแดงๆก็คือเหมือน น้ำรักที่มันติดอยู่ในผิวพระนะครับมันก็เป็นตัวบ่งบอกนะครับแดงๆเห็นไหมครับคราบยังติดอยู่บางๆมันก็ช่วย ให้เราพิจารณาว่าพระนี่คือเขาเรียกว่า เป็นองค์ประกอบ ทีนี้บังเอิญ มันมียัน เนี่ยผมไม่ทราบนะครับว่าจริงๆอ่ะเป็นยันอะไร เขียนหรือปั๊ม แต่ให้ผมเดาว่า เป็นหมึกจีนในสมัยนั้นเนี่ย <coughs> มียุคหนึ่งนะครับ มียุคหนึ่ง ที่พระท่านอ่ะมีหมึกจีนถามว่าหมึกจีนมาได้ยังไง <laughs> ท่านอยู่ชัยนาทจะมีหมึกจีนได้ไงมีได้ครับอย่าลืมว่าท่านเคยเรียนวัดระฆัง ท่านเข้าเมืองหลวงไปท่านก็ต้องได้ วัตถุดิบ มาพอสมควรนะครับหมึกจีนในนครหลวงหาไม่ยาก ถามว่ามีจีนหมึกจีนยังไงเอาจีนเข้ามาในตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้ว ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยของพวกนี้มันก็เข้ามาเราค้าขายกับจีนเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลก หมึกนี้เนี่ยมันเป็นหมึก ถ้าใครมีหมึกจีนชัดๆนะครับรบกวน ส่งมาในคอมเมนต์นะจะได้เป็นวิทยาทานกับคนอื่นนะครับหมึกเนี้ยมันเลือนลางแล้ว นะครับ ดูยังไงว่าหมึกเก่า ถ้าติดชัดคม <laughs> คงไม่ใช่ หมึกเนี้ยมันเลือนลางยังมีรอยยันอยู่แต่ยันอะไรไม่ทราบ หมึกเก่าพอที่จะซึมเข้าไปในเนื้อกลายเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อไปแล้วนะครับหมึกใหม่ๆเวลาเราปั๊มพระครับมันก็จะ เหมือนอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าแยกเป็นสองชั้นเหมือนอะไรมันซ้อนกันอยู่อะครับแต่ถ้ามันเก่าการเวลามันผ่านมาขนาดนี้เนี่ยมันก็ซึมไม่ต่างจากไอ้น้ำรักอะครับที่มันซึม เนี่ยเห็นไหม รักมีหลายสีด้วยเห็นไหมครับ มันซึม รูปร่างไม่แน่นอนไม่เป็นแผ่นหนาๆ กรอบเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยหลักการ ที่เราจะดูมันเก่าถึงยุคไหม นะ หมึกเนี่ยมันซึมนะครับ มันซึมเข้าไปในเนื้อละ นะครับ ถามว่าทำไมมันติดข้างหน้า ผมมีแนวคิดอย่างนี้ ที่ติดข้างหน้าเนี่ยอย่างเช่นองค์ตรงเข่า นะครับติดน้อยๆมันไม่ได้เยอะแยะนะติดเนี่ย สมัยนั้นเนี่ยหมึกจีนถูกไหมครับเขาก็อาจจะใช้พู่กัน หรือเหลือก็ได้ เขียน ทีนี้มันก็เวลาทำหลายๆองค์เขียนหลายๆองค์ก็อาจจะติดมือท่านก็ได้ นะครับติดก็อาจจะโหจะทำองค์ละ ทำเขียนเสร็จองค์แล้วก็ล้างมือองค์ผมก็คงไม่ ท่านก็เขียนเลยมันก็ไม่ได้เอาไปขายนี่มันไม่ได้เน้นสวย เน้นใช้งานท่านก็คงจะทำไปแล้วไอ้หมึกมันก็เริ่มติดมือ แล้วทีนี้เวลาท่านหยิบพระ มันก็เกิดอาการ ติดเพราะว่าเวลาจะจารใช่ไหมครับเขาก็ต้องคว่ำพระ คว่ำพระมือเนี้ยมันก็ติดอยู่เรื่อยๆอาจจะหยิบมันก็เริ่มติดสี พอวางพระไป หมึกที่เนี่ยมันก็ติด จางๆ อย่าลืมนะครับท่านไม่ได้ทำเพื่อขาย ไม่ได้เอาสวย เน้นใช้งาน เนี่ยมันคือร่องรอยของการทิ้งกรรมวิธีการทำพระ ด้านหน้าหมึกก็จะซึม ไปในเนื้อพระเช่นกัน บอกเลยนี่คือของดีหายากยุคต้นก่อนที่จะมีแบบพระของท่านเอง เป็นเนื้อผงน้ำมันยุคต้นต้นจริงๆยุคแรกๆเนื้อเนี่ยมันเหมือนเทียนอยู่แล้ว แต่มีวิวัฒนาการ นะครับ ส่วนของเก๊ที่ทำพยายามจะทำให้เหมือนเนื้อแบบนี้เนี่ย บอกกันเลยเนื้อแบบนี้จะออกเก๊ไปอีกบาน เพราะว่า ถ้าคนไม่มีหลักคิดในการดู มันอันตรายมากนะครับ องค์เป็นแสน แต่ผสมเนื้อได้ใกล้เคียง อย่าลืมนะครับพระใหม่ก็คือพระใหม่ยังไงความเก่าไม่มีเลย ไม่มีคราบลักไม่มีคราบละอองปูนไม่มีการเหมือนเนื้อเน่าๆไม่มีการเปลี่ยนแปลงของผิว ผงก็ไม่ขึ้นมาคือผงปูนก็ต้อง มี เขาเรียกอะไรล่ะ ไอชื่อภาษาอังกฤษช่างเหอะเอาเป็นว่าผงที่มันขึ้นมาผุดตามเนื้อพระตามที่มันขึ้นมากับการระเหยอ่ะ มันต้องขึ้นมาผิวพระทีละหนึ่งโมเลกุลมันเป็นละอองทับถมไปเรื่อยๆ พวกนี้เป็นสิ่งที่คนเก๊ ไม่มีการทำได้เพราะอะไรรู้ไหมครับสิ่งนี้เกิดตามเวลา มันไม่ได้เกิดจากเครื่องจักรหรือฝีมือมนุษย์ มันเกิดจากกาลเวลาซึ่ง คนเราอะต่อให้ยังไงก็เหอะโกงเวลาไม่ได้ถ้ามันโกงได้แล้วโอ้โหโลกนี้วิบัติเพราะอะไรครับถ้วยชามของเก่าก็ต้องเล่นกันไม่ได้แล้ว เห็นไหม ของเก่าทุกวันนี้ที่เขาเก๊กันมันก็ยังไงมันก็คือของเก๊มันก็ยังมีวันจับได้อยู่ดี แต่ถ้าคนไม่ศึกษามันก็โดนหลอกได้ครับ โดนหลอกง่าย เพราะถ้าเราไม่มีการศึกษา นะครับ ผมอยากให้ตั้งใจดูเพราะว่า พระ มันมีน้อย มันแพงพอแพงคนก็เริ่มเก๊ ก็พยายามแต่งเนื้อแต่งลักษณ์แต่งอะไรก็แล้วแต่ให้มันมีความเหมือน แต่ผมก็บอกวิธีการพิจารณาไปแล้วนะครับ ลักเนี่ยยังไงก็ดูได้ทุกเกจิ เพราะลักมันใหม่ นะครับ ลักจีนลักไทย ไม่สำคัญ ให้เก่าอย่างเดียวพอ นะครับ จะเป็นลักไทยจะมานั่งถกเถียงกันองค์นี้ลักไทยลักจีนก็ช่างมันเถอะ มันดูยาก เมื่อมันเนี่ยมันทิ้งร่องรอยขนาดนี้มันดูได้ยากแล้ว เอาเป็นว่าให้มันเก่าถึงยุคแล้วกันให้มันดูว่าพระมันแท้ ร่องรอยของหมึกก็ให้มันแท้ นะครับ ต้องบอกไว้นะครับศึกษาก่อนสะสมนะครับ ใบเซอร์ช่วยอะไรไม่ได้ นะครับ ใบเซอร์ช่วยอะไรไม่ได้ มันก็มีเอาไว้ ก็คิดเอาเองแล้วกันนะครับ ถ้าคิดว่าพระแท้ต้องเป็นมีใบเซอร์อย่างเดียวนะครับ ซื้อไป100,000โดนหัก 30,000 คุณ happy คุณก็แล้วแต่ เขาขายพระเก๊จริงๆอ่ะ มันต้องรับผิดชอบ แบบ 100% มาเผลอต้องปลอบขวัญด้วยเหมือนไปชนเขาเนี่ย เหมือนขับรถไปชนกันเนี่ย มีต้องมีค่าทำขวัญให้เขาด้วย ตกใจอ่ะ ทำให้เขาเสียขวัญน่ะทำให้เขาได้รับบาดเจ็บเหมือนกันขายพระเก๊มันก็ต้องคืนตังค์เพิ่มเขาอีก อย่างนี้ดีไหมมันก็เป็นแนวคิดนะขำๆเล่ากันขำๆมันก็น่าจะดีนะไม่ใช่ไปหักเขา 30% ขายมันต้องรับผิดชอบแบบ 100% จริงไหม นะครับฝากไว้เป็นนิทานเล่าให้ฟัง ก็เป็นแนวคิดเนาะถ้าใครอยากจะ พิจารณานะครับในการที่จะหาพระ ผงน้ำมันยุคต้นๆนะครับ ซึ่งต้องบอกให้ว่าเป็นยุคเนื้อยุคแรกยุคแรกๆจริงๆที่น่าเก็บมากๆเพราะว่า มันหายากแล้วก็เป็นยุคที่หลวงพ่อ นะครับเริ่มทำนะครับก็ จะ เรียกว่าก็อยู่อันแรกๆอะเนาะมันน่าเก็บ น่าเช่าบูชานะครับน่าเป็นที่เสาะหานะครับอันนี้ก็เป็นแนวทาง แล้วก็หลักคิดให้กับ ทุกคนนะครับจะได้พระของท่านนะครับแท้ๆนะครับจะได้ดูพระเป็น ผมก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่มีอีกหลายท่านนะครับมาทำคลิปลง YouTube นะครับเผยแพร่พระของท่านผมก็เป็นแค่เสี้ยวเดียวนะครับก็ให้ดูไว้อย่าเพิ่งเชื่อผมคุณต้องดูแล้วก็เอาสิ่งที่ผมพูดนะครับไปคิดว่ามันจริงไหมเอ้ยมัน